กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่ผม just11 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox เช่นเคย เพราะ ดีๆนะ นี่คือเกมที่ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้แล้วผมเป็นว่าอะไรไม่รู้ผมอยากกันอีกเยี่ยม เพื่อความเหนื่อยให้ตัวเองชัดๆ โอเค นี่คือมาที่ชื่อว่า tower defense หรือง่ายๆว่า tower defense ใช่ใช่ใช่มันคือ tower defense อ่ะ ดูดิ ไอเพลงติดลิขสิทธิ์ถูกปากเลย โอเคหุบปาก โอเค มีใครอยากเล่น endless ไหม มีใครอยากเล่น endless บ้างเล่นกับเรา please โอ้ยทำเธอเล่นคนเดียวโอ้ย เย่นี่คือโหมด endless โหมดไม่มีที่สุดแล้วมันส่งไปเนี้ย ได้ นี่คือ skin ใหม่ผม น่าเกลียดกว่าเดิมเยอะ ตอนนี้ผมยังไม่มาตัวตังเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็ ไอ้พวกนั่นแหละใช่ จริงนะตัวตั้งคือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนเริ่มเกมที่เราต้องวาง Cameraman Camp และแน่นอนระวังสายตาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดีเจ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 ดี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 เจอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใช่ดีเจเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใช่ ใช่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  มั้งนะ <laughs> ใช่มั้งด้วยมั้งด้วย โอเค ยังไงก็ช่าง เฮ้ย เฮ้ยบ้าเลย โอ้ shit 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 ตรงนี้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 ขอเถอะขอเถอะเร็วเร็ว skip เยี่ยม โอ้ยบ้าเลย เอา นิดหน่อยนะ <coughs> ตอนนี้ระวังดีเจ ตอนนี้มันยังไม่คุ้มค่าจะอัปเกรดนะ ยังไม่คุ้มมากๆเลยด้วย ชึบนี่ดีใจ อ่ะจริงๆนะ จริงๆผมไม่ได้ได้มาเลยผมแค่ซื้อมาได้เต็มเท่านั้นเองเราตลาดใหม่ที่มันเข้ามา ผมซื้ออะไรประมาณ ตรงนั่นน่ะคือประมาณ20 gem ได้อะไอตัวเนี้ย ถูกจัด เนี่ยแล้วผมก็ซื้ออีกหลายๆตัวมาด้วย แล้วมันมาอยู่ในนี้ก็มันตัวนี้ นี่ คือไม่มีอะไรหรอก ผมแค่สุ่มได้ ส่วนนี่ผมเอาไททันซินิมามาไปขาย150 gem ลูกขายออกเสร็จแล้วผมเห็นซอ150 gem แล้วก็เลยซื้อมา เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและบิดเบือนมาก เจ็บเจ็บ up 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 เรียบร้อย450ไม่มันต้องเรียกว่า550เพราะหนึ่ง wave เราจะ แดะเนี่ย อ่ะจริงๆนะ ผมน่ะ ชมเถอะพูดบ้าอะไรไม่รู้ เอ้ยตังขึ้นเร็วๆหน่อยผมจะอัปเกรดดีเจเดี๋ยวมันไม่ทัน wave 10เพราะ wave 10อะทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะบอสมานะ บอสมันจะมาแล้วนะ wave 10บอสรัดกัดเสร็จ ถึงกากมากๆคือ wave ที่ผมไปได้ไกลสุดอะคือ wave 32ซึ่งก็เยอะมากๆสำหรับผมนะ เพลงสุดมามันทำซะผู้ชม โอเคแล้วมันขาดแล้ว แน่ โอ้ยไม่ได้อัพตัวตังเลยเวนตัวละ ช่างมาเถอะแน่โอ้สกิป ไม่มีตัง ช่างเถอะ เนี่ยเรามีพออัปเกรดอยู่ ตังไม่พอเวรกรรม โอ้ไม่ไอลาดกาเสร็จน่าเกลียดนี่มาแล้ว เอ ขนาดผมเดินเร็วกว่าทุก Skibidi Toilet ใน อันนี้เลย happy แต่ skip ซะ เราจะไม่อัพดีเจ เราจะวางนี่งงนี่ใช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 ่ ตรงนี้เราต้องการ14,000 DPS 2,200ก็ โอเค มันไม่โอเคมันดีเลยต่างหากเลย ทึบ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 เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยสัวเข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวจะเก็บข้าง ดีเจจะเป็นไหมจะเป็นอยู่เอาไว้ดักไอ้พวก กระจอกที่มัน นี่ตรงนี้ โอ้อัพอัพ ไม่มีตังค์มีตังค์ 2,000เลยเพ่จัด จะบ้านะ2,000อ่ะอัปเกรดขั้นแรกคือ2,000 2,250ถ้าผมจำไม่ผิดหรือไม่ก็2,200เลยถ้าผมจำไม่ผิดจำถ้าผมจำไม่ผิด โอเคบอสแตกเลยทุกอย่างก็น่าจะง่ายขึ้นมั้ง อย่าหลับเฮ้ย โอ้ไม่ทุกอย่างมันยากขึ้นมันหลับโอเคช่างมันเถอะนี่ไงข้อต่อไปก็5,000 8,000แล้วก็6,000ใช่ทุกคนฟังไม่ผิด แหกคนตัว เยี่ยม ที่มองตรงนี้จะบอกว่าไอ้วงนี้เนี่ยนะไอ้วงสีขาวๆเนี่ยมันวงของเลื่อยตัดพิซซ่านี่เลื่อยตัดพิซซ่าตรงนี้ แล้วมันเนี่ยจะตีค่อนข้างแรงเห็นป่ะตีแรงมากไอ้เลื่อยตัดพิซซ่าเนี่ย แล้วก็เลยอ่ะ เราก็เลยต้องวางนี้เพราะมันตีแรงไงเลเซอร์มันไม่ค่อยแรงแต่มันยิงต่อเนื่อง แต่นี้มันแรงแต่มันไม่ต่อเนื่องใหญ่นั่นแหละเยี่ยม นั่นแหละอธิบายง่ายๆถ้าอธิบายยากๆก็ cooldown เลเซอร์มันเยอะกว่า แต่ cooldown ไม่ cooldown เลเซอร์มันน้อยกว่าดิ อัพนะ ฮะโหดขึ้นตายเลย Skibidi dom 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 yes yes หน้ามันสิมันพร้อมแล้วกับชะตากรรมความตาย โอเคมันน่าเกลียดจัดเลย แต่ทำไมตัวเงินผมยังไม่คืบหน้าเลย โอเคยังไงก็ช่างเถอะดีเจ ไปไกลๆ ผมต้องรีบอัพตัวตังผมก่อนที่หายใจร้ายใจอะไรจะเกิดกับ wave ที่20อ๋อผมลืมคิดเรื่องนั้นไปเลยสวยเลยไงผมตายแน่ ไอ้จริงๆผมจะไม่วางหมอตั้งแต่แรกเพราะ ผมต้องการ 5,000เห็นไหมผมเดาไม่ผิด และผมไม่ต้องการให้มันอัพแพงจัดๆขนาดนี้เนาะ wave ที่18ฉะนั้นผมจะวางอีกหนึ่งตัวประมาณตรงนี้ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ เพื่อให้มันช่วยทำ damage เพราะมันคุ้มกว่าการอัปเกรดแน่ๆ 1,400 บวก 1,400พาลงมา พร้อมรับชะตากรรมความซวยที่จะเกิดขึ้น <laughs> รอดไหมเนี่ยผม รอดแหละบอสมาก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอก ยกเว้น wave 30อันนั้นคือความแบบ ทึบอัพไปเลย แล้วเราก็จะวางอีกตัวแล้วก็จะอัพ ตัวเลย ไม่ตัวแล้วมันหล่นมาเรื่อยๆเลย โอเคผมน่าจะตายแหละ โอ้ยเลือด170,000ไม่ทันแน่ๆ skip ครับแน่ๆครับ skip ครับ โอ้ยแพ้ได้อยู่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  เฮ้ยตายแน่ๆโอ้โหโอ้โหตาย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 ผมตายผมตาย ผมตายแน่ๆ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 โอ้ my god ผมจะไม่ให้มันไว้ผมจะไม่ ผมอันนี้ผมเล่นเองนะเนี่ยผมไม่ได้ คือเว็บ32ผมเล่นกับเพื่อนซึ่งเพื่อนผมก็โอเคก็ค่อนข้างดูดีอยู่ เขามีซีเตอร์ไททันทีวี แพงมากๆแพงกันนะ นี่เลือด เนี่ย จะบ้าตายแล้วมี2ตัวเยี่ยมยอดยอดเยี่ยม แตก yes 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 มาเยอะนั่นแหละปัญหาเอาดีเจไปเกตทางไหม ไม่ดีกว่า มาเยอะฮะมันคือปัญหาฉะนั้นเราต้องเอาดีเจไปแก้ทาง ไอ้พวกมาเยอะเจอ AOE หน่อยเป็นไง ดูมันจะมาเบอร์แค่เซลได้ไหม มันตายแน่ๆเลย โอ้โห ดูคอหยุดดูคอให้ผมเซลดีเจให้คุณ please เฮ้ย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  I don't care คุณและไอ้ดีเจ หลอนมาเนี่ย ขอให้รอดขอให้รอดขอให้รอดละขอให้รอด2,000 2,000ก็ทีละ2,000 2,850ใช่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  โอ้โหเลือดเป็นแสน Explosive Flying สวยแล้วทำไมดิ หมอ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 ด่วนหมอหมอ หมอช่วยด้วยหมอ หมอ <laughs> ถ้าจริงนะหมอมันควรจะเป็น โอ้ โอเคผมจะแพ้ แบบวิธีเลย โอ้ยเยอะเกิน จะรอดไหม <laughs> แต่ผมขอชมนะว่าเลเซอร์มันสวยมากเลยไม่เหมือนไททันคาเมล่าปกติ กากจัดไททันคาเมล่าปกติกากแถมเลเซอร์น่าเกลียด เยี่ยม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  yes sir เออแตก 3,500โอเคโอเคสบายใจขึ้นเยอะแถมลองเยอะขึ้นประมาณ ล้านเท่า โอเคมันมาค่อนข้างเยอะแล้วกันเราให้ เตรียมตัวได้ ไม่งั้นเราอาจจะเคลียร์ไม่ทันแล้วมันจะหายหลังก็ได้ผมเคยเป็น ใช่ นั่นมันคือหายหลังเฮ้ย ไอตัวเกมนั่นรังเกียจ skip พระเอกทำไม ใช่อย่า skip พระเอกเลย ไม่ skip นะทุกคน เยี่ยม ไม่ดิ ออกโลกลูก เอ็งช่วยพวกงูนี่ไปให้ได้ เดี๋ยวผมจะทำนี้ไป อัปเกรด4,000ให้ไอ้ตรงนี้ได้ โอ้ แน่นอนเลย ไปที่ หลับไปมีเด็กช่วยแบบ หลับมีเด็กช่วยแล้วแหละ มีแค่ตัวเดียวก็คุ้มเลย ก็เลยผมว่าผมนั้นคุ้มนิดหน่อย มันก็ไม่นี่แหละผมว่า อุดใจขึ้นเลเวลสีทุกอย่าง นี่เป็นสิ่งที่ก็ได้เยอะขึ้น ภูมิใจขึ้นเยอะดูลูกสิ เกมค้าง ดูนั่นเซความที่ดูดีว่าตรงนี้มันเป็นผงที่ค่อนข้างโคตรเขียว ใช่ก็จะสามารถ แล้วก็นี่คือสิ่งที่โคตรเขียวมากวิ่งทางตรง แล้วก็แค่วางดักข้างหลังมันค่อนข้างโคตรเขียว เนี่ยเอาถึงข้างหน้าแล้วเนี่ยวงนี้เนี่ย โอ้ แล้วสีพวกนี้โคตร เอ้ย เดี๋ยว วัน แน่เราต้องดู แค่คุ้มค่าสมุนเหรอ ตรงนี้ได้ แต่รอ อย่าเพิ่ง skip อย่าเพิ่ง skip don't skip เด็ดขาด ได้บทเรียนมาแล้วว่า wave 30ยากขนาดไหน เราต้องผ่านไปให้ได้ เขาช่วยดู เด็กอ้าวเองตาย แกถูหนัก แล้วจุดอะไรสะพาน ไฟอิงล็อกเก็ตลันเทอร์คือตัวไอ โอ้สวยเลยไง คือเสียตัวได้มั้ง ไอ้รถเขหลังนั้นอัพกี่ตัวตั้งเพกันเพเป็น30ไปแหละ600,000 ว่าเอ้ยเดี๋ยว600,000เลยเหรอ ผมเล่นมา15 นาทีแล้ว โอ้ นานแล้วอ่ะ โอ้แตก ต้องแตก เดินถึงไวอ่ะแล้วต้องหาตัวมาสตันน่ะ ไม่แล้วต้องหาตัวมาสโลอ่ะ มีตัวไหนที่สโลได้มั้ง ได้อยู่ไหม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  โอเคได้ ยังไงก็ได้ โอ้ยแตกเจ็ดโซ่ รอดอยู่รอดอยู่ดีที่ไม่ตายป่ะ ดีที่ไม่แตกอ่ะ แต่ผมว่ามันง่ายกว่านี้เยอะเลยง่ายกว่าเล่นกับเพื่อน เพื่อนกากกันที รอด เพราะมันเกิดที่ เล่นบ่ายเลือดล้านมึง ว้าว แล้ววัด โอ้โห โอ้ ดูจากสภาพได้ยังไง รอดเหรอไม่รอดเหรอไม่รอดเหรอ รอดเหรอ รอดเหรอ เอาจริงรอดเหรอ รอดจริง รอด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  รอดรอด เอ้ยตาย เอ้ยตายเลือดนะเลือดเลยครับ โอ้ เอ๊ะมัน โอ้ my god ไหวปะเนี่ย เอาจริงอ่ะ นี่คือตัวขอให้สุดหลังนี้หน่อย แตก yes แตก เย้ ว้า นี่ด้วย โอ้ my god มันใช้แบบนี้คนเดียวมันทำได้ไง มันทำได้แบบนี้ออโต้ ใช่ไหมโอเคออโต้ เลือด200,000เลือด200,000บัตรฟอร์มนิวแฮนเลือด300,000แต่พรุ่งนี้ไม่อัปเกรดมาแล้วทำให้รอดไหม ผมว่าไม่รอดนะ บัตรฟอร์ม ก็ดูสิ เลือดฟาร์มไปแบบนี้ไม่รอดแน่ๆเลย แจกไอ้นี่นะ ไม่รอด skip ให้เร็วที่สุดเลย skip skip ให้เร็วเร็ว อย่างให้เร็ว skip ซะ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 เราจะได้เยอะเยอะ ยังไงก็ตาย เชื่อผม หมุดมาขนาดนี้ยังไงก็ตายไม่รอดหรอก เหลืออีกสองตัวจะรอดเหรอ โอ้โห จริงดี respect แตกเรียบร้อย บ๊ายบายทุกคน